เฮ้ย สาวเว้ย
ผมชื่อบิว ปกติทำงานออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพ แต่ตอนนี้ต้องตกงานเพราะโควิด-19 ก่อนออกจากงาน หัวหน้าก็บอกให้ลองออกไปใช้ชีวิตแบบ New Normal ดู แม่เลยบอกให้ผมช่วยกลับมาดูแลค่ายมวยที่บ้าน เพราะพ่อเครียด ที่เปิดค่ายมวยไม่ได้ เลยหงุดหงิดจนลูกศิษย์ไม่เหลือสักคน
บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ย เวลาซ้อมห้ามเล่นมือถือ
โหโค้ชยังไม่ถึงเวลาซ้อมเลย
ที่สำคัญ ผมกับพ่อ เราก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่
เถียงคำไม่ตกฟาก อ้าวไอโอ มึงจะเดินหนีมันนี้ไม่ได้นะเว้ยไอโอ มึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะไอโอมึงกลับมา
และนั่น ก็คือลูกศิษย์คนสุดท้ายของพ่อ ที่ทนนิสัยเจ้าเผด็จการและความหัวโบราณของพ่อไม่ได้
หน้าฝนค่ะ เอาพวงมาลัยมาส่งแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยลูก
นี่จ้า
อย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องดูแลค่ายมวยเลย ผมกับพ่อ แค่จะคุยกันดีๆสักครั้งก็ยังลำบาก
อ้าวบิว กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็สักพักแล้วอะ แล้วนี่ทำไมมาส่งพวงมาลัยเองอะ ปกติป้ารินจะมาส่งให้นี่
ก็ พอดีเราตกงานอะ ก็เลยกลับบ้านมาช่วยแม่ทำพวงมาลัยขาย
แล้วนี่ไม่เบื่อเหรอแล้วเมื่อไหร่จะกลับไปทำงาน
ก็ไม่นะ เราว่าจริงๆอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีแล้ว งั้นเดี๋ยวรอเอาพวงมาลัยไปส่งป้าศรีแกก่อนดีกว่าเดี๋ยวแกจะรอนาน
จ้ะไว้เจอกันนะ
เจอกันนะ
ตายไปตายไปที่ว่าให้
บิวไปซื้อของที่ตลาดให้แม่หน่อย เป็นยังไงบ้างลูกได้งานใหม่หรือยัง
ยังเลยจ้ะแม่
ไม่เป็นไรลูกใจเย็นๆนะค่อยๆหาไปเดี๋ยวก็ได้
จ้ะ
คนอย่างมัน ทำอะไรให้ดีได้นอกจากชกมวย
ทำไมพ่อชอบพูดหาเรื่องผมตลอดเลยอะ ตั้งแต่ผมกลับมานี่พ่อเคยพูดดีๆกับผมสักครั้งไหมอะ
แล้วทำไมกูต้องพูดดีๆกับมึงด้วย ไอ้คนขี้แพ้อย่างมึงเนี่ย ทำอะไรก็ล้มเหลว
ใช่ครับ เมื่อ4 ปีที่แล้ว ผมเคยชกมวย และผมกับพ่อ เราก็มีปัญหากัน เพราะพ่อหาว่าผมเล่นแต่เกมในโทรศัพท์ ไม่ซ้อมจะเก่งได้ยังไง เราเลยทะเลาะกันจนกลายเป็นเรื่องใหญ่
พ่อเองก็ล้มเหลว เพราะว่าพ่อเป็นแบบนี้ไง ค่ายมวยของพ่อเลยไม่มีลูกศิษย์เหลือเลยสักคนเดียว คนอย่างพ่อนะ ก็ไม่ได้แค่ครูมวยจนๆที่อดีตเคยเก่ง จะไปเอาชนะใครเขาได้ กับไอ้ความรู้ล้าหลังแบบของพ่ออะ
กูมันหัวโบราณ กูมันเป็นอดีตที่เคยเก่ง แล้วมึงมาต่อยกับกูเลย ไป มึงไม่เอานัวมา มึงไม่เอานัวมา
พ่อก็เป็นได้แค่นี้แหละ มีปัญญาแค่นี้แหละ
เฮ้ย
คุณเกดจ๊ะอย่าเพิ่งไปไหนจ้าอยู่กับพี่ยักษ์เขาก่อนนะเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยเนี่ย
พี่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านดัง
นี่เลยแจ่มเลยอยู่ด้วยกันก่อนนะ
เฮ้ย
บิว
มันไม่ใช่เรื่องของมึงนะเว้ยไอ้บิว อยากลองใช่ไหมมาเลยไอ้บิวเดี๋ยวได้รู้กัน เฮ้ย รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง โดน โดน คุมไว้วัดนี้เว้ย ถามไอ้ยักษ์ดูนะ
อ่านความคิดคู่ต่อสู้และอย่าหลุดโฟกัส
ไอ้ยาว ตัวสูงใจร้อน ถ้าล้มจนลุกไม่ขึ้น ก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าหยุดการเคลื่อนไหวได้ก็จบ ไอ้ยักษ์ ตัวใหญ่ใจปลาซิว มันจะต้องเอาเกรดเป็นโล่ เพราะมันเคลื่อนไหวช้า หมัดเดียวอาจล้มมันไม่ได้ แต่ถ้าหลายๆหมัดก็น่าจะลุกไม่ขึ้นสักพัก
เจ็บไหมจ๊ะโดนแน่รอบนี้ บิว
ยังไงก็ขอบคุณแกมากนะที่มาช่วยเราอ่ะ
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเคกลับบ้านดีๆนะ
จ้ะ
บาย
อ่านความคิดคู่ต่อสู้ และยืนโฟกัส
บิว
แม่
อย่าโกรธพ่อเลยนะลูก บิวรู้ไหม ว่าทำไมพ่อต้องซื้อพวงมาลัยไหว้ครูทุกวัน นั่นก็เป็นเพราะเขาหวังว่าค่ายจะกลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อน เหมือนตอนที่ลูกอยู่ด้วย ถึงมันจะงมงายนะ แต่พ่อเขาก็เชื่อมั่นแบบนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย บิว จำรูปนี้ได้ไหมลูก ทุกครั้งที่พ่อเขาเห็นรูปนี้ เขาจะยิ้มอย่างมีความสุขตลอดเลย
พ่อบอกผมดีๆก็ได้นะ พ่อก็เป็นได้แค่นี้แหละ มีปัญญาแค่นี้แหละ
อย่าโกรธพ่อเลยนะลูก
พ่อ ซ้อมมวยให้หน่อย ไปพ่อซ้อมมวย มา มาเร็ว อะไรกัน ผมรู้แล้วครับ ว่า New Normal ที่หัวหน้าพูดถึงคืออะไร สำหรับผม มันคือการได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ได้เห็นรอยยิ้ม และได้สร้างสิ่งใหม่ๆด้วยกัน ขอบคุณโควิด ที่ทำให้ผมได้กลับมาสู้ร่วมกับพ่ออีกครั้ง
มาเอามาสู้สิวะ สู้
เอาเลยนะพ่อ